จับตา ธอส.เปิดตัว 7 มาตรการเร่งด่วน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อช่วยการพักหนี้ ลดเงินงวด ลดดอกเบี้ย โดยเฉพาะลูกค้ากู้ที่อยู่อาศัยทั้งรายเดิมและรายใหม่ สำหรับลูกค้าปัจจุบัน พักชำระเงินผ่อนหนี้ 3 เดือนแรก ดอกเบี้ยถูกลดเหลือ 0% ในช่วงนั้น และเดือนต่อมาถึง 1 ปี ดอกเบี้ยถูกปรับเหลือแค่ราว 2% ต่อปี พร้อมลดเงินงวดผ่อนเหลือครึ่งเดียวของเดิม สำหรับผู้ต้องการกู้ใหม่เพื่อซ่อมแซม หรือปรับปรุงที่อยู่อาศัย ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 2 ล้านบาทต่อราย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่0ใน 3 เดือนแรก แล้วจึงปรับเป็นอัตราพิเศษต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยลูกค้าหนี้เสีย NPL ที่ได้รับผลกระทบ โดยให้พักหนี้ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนแรก และปรับลดเงื่อนไขพิเศษสำหรับผู้ที่ทรัพย์สินถูกทำลายจากน้ำท่วม มาตรการทั้งหมดนี้ถูกออกแบบเพื่อลดแรงกดดันด้านการเงิน ให้ผู้ที่สูญเสียที่อยู่อาศัย หรือได้รับผลกระทบโดยตรงจากอุทกภัย และเพื่อให้ผู้คนกลับมาฟื้นตัวเร็วขึ้นครับ